ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของอิกกี้ใน patch ปัจจุบันนะครับพร้อมกับรีวิว skin ใหม่ของอิกกี้ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันด้วยนะครับพร้อมกับย้ำอีกรอบว่าอิกกี้เป็นตัวละครผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิงขอบคุณครับโอเคมาอย่างแรกเลยนะครับการ combo ของตัวละครตัวนี้เนี่ยสำหรับคนหัดเล่นนะผมอธิบายอันนี้เพราะว่าในเกมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อธิบาย skill เยอะนะเพราะว่าผมตัดคลิปมาจากใน stream นะครับวันนี้นะคือไม่ว่างทำยาวจริงๆเนาะก็ skill เอาง่ายๆ skill หนึ่งอิกกี้เนี่ยเวลาใช้ไปเนี่ยนะครับมันจะเสียเกจไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเกจหมดเนี่ยก็ใช้ skill หนึ่งไม่ได้ skill หนึ่งก็เป็น damage จ่ายใส่ศัตรูครับถ้าจ่าย skill หนึ่งเนี่ยโดนตรงกลางมันจะมี2รูเป็นรูกลางกับรูนอกนะถ้าโดนรูกลางเนี่ยจะ damage แรงโดนรูนอกจะ damage เบาลงนะครับ skill 2เนี่ยกดปุ๊บอิกกี้วิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ skill ผลักโดนศัตรูปุ้งนะครับแล้วก็ถ้าเราปา skill 1โดนเนี่ยศัตรูที่โดนสัญลักษณ์ไอ้ skill 2อยู่เนี่ยนะครับจะทำให้เราปา skill 1แบบไม่เสีย stack นะครับก็จะเห็นปะ ใช้ skill ได้แบบรัวๆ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 ไปเลยนะครับ เพราะงั้น combo อิกกี้เนี่ยก็ง่ายๆครับ เดินไปใช้ skill 2ใส่ศัตรูปุ๊บโดนเสร็จปุ๊บใช้ skill 1รัวๆเนี่ยเกจมันจะไม่ลดนะครับเกจจะไม่ลดใช้ใส่ตรงกลางก็ damage แรงเห็นปะ โดนขอบๆก็อาจจะไม่ได้แรงมากเนี่ยจาก500เป็น300อะไรเงี้ยนะครับก็พยายามใช้ skill ให้โดนตรงกลางแค่นี้เองนะครับ combo skill 2 skill 1แล้วซัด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 ไปเรื่อยนะครับ skill 2ผลักศัตรูพอผลักเสร็จปุ๊บแป๊บหนึ่งประมาณ1วิ stack จะระเบิดตุ้มนะครับประมาณนี้ก็ประมาณนี้การเล่นอิกกี้นะครับแล้วก็ ulti ก็เป็นการ <coughs> โอ้โหโทษทีโควิดกำเริบนะครับเนี่ย ulti ก็ปาระเบิดใส่ศัตรูครับเป็นระเบิดระยะไกลนะเป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆพอสมควรเลยนะครับก็ skin ใหม่นะครับอย่างที่เห็นปาปู้แล้วเป็นรูปแมวเหมียวนะครับมีเสียงเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดู เนี่ย มันจะเป็นเมี่ยวเบาๆนะครับแล้วก็การเคลียร์ creep สมมุติว่าเราอยากเคลียร์ creep เร็วๆเนี่ยก็แนะนำว่าใช้ skill 2ผลักศัตรูไปนะครับให้ศัตรู creep ที่มันแบบเพิ่งเดินมานะครับโดนผลักไปข้างหน้าปุ๊บแล้วเราก็ปา skill 1ปุ๊บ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 ไปแต่ว่า skill 2เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบเนี่ยมันจะไม่มี stack นะครับถ้าใช้ skill 2เนี่ยมันจะไม่มี stack บนหัว creep นะครับก็จะไม่ได้แบบใช้เกจได้รัวๆแต่ว่าก็เอามาให้เคลียร์ไวครับก็คือเนี่ยเวลา creep มันเดินมาเห็นปะมันจะเดินมาแบบเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะครับบางทีเราเคลียร์ไม่ได้นะก็ผลักไปให้มันติดกันครับแล้วก็ระเบิดตุ้ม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 ก็จะเคลียร์ creep เร็วขึ้นนะครับ ulti ก็เอาไว้ last shot ประมาณนี้หรือว่าเปิด fight ก็ได้ตอน late game ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับโอเค ต่อมานะครับทุกคนเรามาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าไอเทมของอิกกี้เนี่ยมันมีทั้งหมด2เซตนะครับเซตแรกเนี่ยจะเป็น damage ล้วนแบบโคตรแรงเลยนะครับซึ่งเกมนี้ผมไม่ได้เล่นสายนี้เพราะว่ามันมีพวกดูดเลือดเลือดเด้งเยอะนะครับก็เลยต้องออกมาเป็นตัดเลือดนะครับสายที่2ก็อย่างที่พูดไปว่าเอามาตัดเลือดนะครับเน้นแนวสมดุลมาก damage ไม่ต้องแรงมากแต่ว่าช่วยทีมได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับก็ทั้ง2สายก็ดีคนละแบบอย่างแรกก็ damage ล้วนไปเลยครับใช้สกิลปาสกิลแบบแรงบึ้มบึ้มบึ้มไปเลยอีกแบบหนึ่งก็เป็นสายแบบช่วยเพื่อนมีตัดเลือดแล้วก็ตัวเองตายยากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็มาดูในส่วนของไอเทมเซตแรกที่ผมเล่นในวันนี้เดียวดีกว่านะครับทุยเลยดีกว่านะครับลิ้นพันกันได้ไงวะเนี่ยโอเคมาในส่วนของรองเท้านะครับก็ออกได้2แบบนะครับอย่างแรกก็รองเท้ากันซีซีสำหรับคนที่กลัวตายนะครับกลัวโดน stun เยอะกลัวโดนอะไรเยอะก็รองเท้ากันซีซีก็จะดีมากเนาะ <coughs> ต่อมานะครับในส่วนของคนที่คิดว่าเกมนั้นเนี่ย stun น้อย CC น้อยนะครับก็เป็นรองเท้า Enchant Kick นะครับในการเพิ่มวิ่งเร็วแล้วก็เจาะเกราะเวทนะครับจะทำ damage ได้แรงมากเนาะแต่ว่า <coughs> อย่างที่บอกไปว่าเกมนี้เนี่ยผมเจอ damage ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เจอพวกเด้งเลือดอะไรพวกนี้แล้วก็ stun เยอะก็เลยเอามาเป็นรองเท้ากัน CC ติ่มๆแล้วกันนะครับ ต่อมาครับผมถ้าเป็นสาย damage ล้วนผมเอาที่สายแล้วกันเอาเป็นสายติ่มๆก่อนนะครับสายติ่มๆเนี่ยผมจะออกไปในส่วนของ Agony นะครับเกมนี้เอามาเป็น Agony ก่อนเพื่อที่จะเพิ่มพลังเวทนะครับลด cooldown mana เด้งเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอิกกี้อยู่แล้วอิกกี้ไม่มี mana นะครับแล้วก็มีเกราะนะครับหลักๆเลยก็คือมี damage มีลด cooldown นะครับแล้วก็สกิลติดตัวนะครับเมื่อเราใช้สกิลโดนศัตรูเนี่ยมันจะลดเลือดศัตรูเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับแล้วก็อิกกี้เนี่ยมันจ่ายสกิลค่อนข้างจะเยอะนะทั้งสกิล1สกิล2นะครับ ulti นะสกิล2ปาไปโดนปุ๊บเป็น damage ปุ๊บแล้วก็ระเบิดแปะอะไรเงี้ย ulti ก็ระเบิดตุ้มสกิล1ก็ปาได้ตั้ง 5-6 ทีนะครับก็เยอะเหมือนกันออก Agony มาก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับต่อมาก็สำหรับสายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสำหรับสายแบบเอามาละลายแท้งนะครับแล้วก็ตีพวกเลือดเยอะๆนะครับก็ต่อมาก็เป็น Soul Scroll นะครับในส่วนของสมุดตัดเลือดนะครับก็เอามาลด cooldown 10% นะครับแล้วก็มีพลังเวท200มีฟื้นฟู mana ซึ่งไม่ได้สนใจนะครับแล้วก็มีพลังชีวิต300นะครับก็เป็นแนวเอามา ลดเลือดแหละตัดเลือดแหละนะครับเพราะสกิลอิกกี้เนี่ยมันเป็น AOE นะครับมันเป็นหมู่ซึ่งเอามาตัดเลือดได้ดีมากๆเกมไหนเจอพวกตัดเลือดเอ้ยพวกดูดเลือดเยอะๆเนี่ยก็ออกตัดเลือดมาก็คุ้มนะครับแค่ damage มันจะหายไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับสายนี้เนาะก็เนี่ยออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับเป็นในส่วนของ Agony นะครับแล้วก็เป็นสมุดตัดเลือดได้เลยนะครับในการเอามาแก้ทางพวกดูดเลือดหนักๆนะครับต่อมาเนี่ยสำหรับคนที่กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะตายหรือว่าจะโดนเขาฆ่าโดนเขากระทืบเนี่ยชิ้นที่ 4 ผมแนะนำว่าออกในส่วน Arctic Orb ก็ดีในการเอามาเพิ่ม damage แล้วก็เอามากดแข็งนะครับหลบในจังหวะแบบที่ศัตรูมันจะจ่ายสกิลใส่เช่นเจอวีล่าเจอตูเลนเจอซาต้าอะไรพวกนี้นะครับออกแข็งมาก็ดีหรือว่าไม่ต้องเป็นตัวพวกนั้นก็ได้นะครับตัวพวกที่แบบคิดว่าเข้ามาล้วงเราแล้วตายเนี่ยกดแข็งก็จะพลิกจังหวะได้เหมือนกันนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่รีบออกแข็งนะครับอยากเร่ง damage ก่อนก็อาจจะออกเป็นในส่วนของมงกุฎนะครับในการเร่ง damage เวทแล้วก็ในส่วนของ Staff of Null ในการเจาะเกราะเวทก็ได้นะครับสำหรับเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตแนวมี damage นะไม่ได้ไม่มีนะครับเพราะว่า5ชิ้นหลังเนี่ยก็คือ damage เวทหมดเลยแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้รุนแรงมากนะครับก็เซตนี้ผมเอาไปเล่นในเกมนี้นะครับในวันนี้เพราะว่า มันพวกเลือดเด้งมันค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยเล่นเป็นสายนี้เนาะโอเค ต่อมานะครับสำหรับสายอีกสายหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นในเกมนี้นะครับก็จะเป็นสาย damage ล้วนครับเป็น damage เวทล้วนๆแบบเบิ่มๆคือลือไปเลยนะครับก็จะเป็นรองเท้าเจาะเวทเร่ง damage นะครับ Boomstick เร่ง damage นะครับแล้วก็ในส่วนของ Evil Secret เร่ง damage ในการเจาะเกราะเวทในช่วงต้นเกมนะครับไอเทมชิ้นนี้ตอน late game อาจจะไม่ได้คุ้มมากนะครับแต่ตอนต้นเกมเนี่ยคุ้มมากๆถ้าเราคุมเกมได้เนี่ยผมบอกเลย 2 1 1 1 1 หรือว่ายัด ulti ไปโดน1ทีเนี่ยนะครับตู้มนะครับ ulti ตู้มโดน1ที Boomstick เด้งนะครับมี Evil Secret เจาะเกราะลดเลือดลดเกราะอะไรพวกนี้เวทใช่ไหมแล้วก็มี Raging Inferno นะครับมี Holy Thunder เนี่ยโดนบึ้มเดียวเนี่ยโอ้โหครึ่งหลอดตอน late game ก็แรงเหมือนกันนะครับสำหรับเซตนี้ผมบอกเลยว่าแรงจริงนะครับแล้วก็ต่อมาครับ อย่าแผ่วครับ <laughs> อย่าแผ่วต่อมาออกในส่วนของมงกุฎนะครับในการเร่ง damage ของเราให้แรงขึ้นไปอีกนะครับ damage ของเราก็จะแรงแบบมหาศาลมากๆนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยให้เลือก2ชิ้นนะครับถ้าคิดว่าศัตรูเนี่ยยังไม่ออกกันเวทมันยังห้าวกับเรามันยังไม่ออกกันเวทออกไปในส่วนของสมุดเขียวเสียวจุงเบยได้เลยครับอันนี้เนี่ยเร่ง damage เวทเพิ่มมา400หน่วยทำให้เราอึดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ออก Staff of Nu ก็คือเป็นเจาะเวททั้ง2อันเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ออกกันเวทแบบเจอ carry ไม่ออกกันเวทอะไรเงี้ย Evil Secret ก็จะเจาะเกราะเวทมันได้เยอะมากๆถูกป่ะ Evil Secret กับรองเท้านะครับแต่ว่าถ้าเจอพวกแท้งนะครับเราก็จะได้เจาะเวทจากในส่วน Staff of Nu เหมือนกันนะครับก็จะเป็น damage ที่แรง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 เหมือนกันเนาะมันก็ผมมองว่าสายเนี้ยแรงแรงจัดเลยนะครับพวก mage carry ไอ้พวกป่า assassin พวกเนี้ยนะครับจะเจออิกกี้สายนี้แล้วค่อนข้างที่จะรำคาญต้องออกทรอยนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็เหมาะกับบางเกมแค่นั้นนะครับบางเกมที่ศัตรูมันดูดเลือดหนักๆดูดเลือดแรงๆอะไรเงี้ยบางทีก็ด้วยความที่เราเป็น mage เนาะเป็น mage damage AOE ด้วยนะครับการออกตัดเลือดมามันก็มีผลกับทีมพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นการที่เราจะออกเป็นในส่วนของสายนี้เนี่ยก็ดูด้วยว่าเกมไหนควรจะออกนะครับเกมไหนไม่ควรจะออกเกมไหนพวกดูดเลือดเยอะๆลิปโป้เยอะๆอะไรพวกเนี้ยนะครับก็เอาเป็นตัดเลือดก็ได้นะครับประมาณนี้ในส่วนของเซตไอเทมอิกกี้ใน patch นี้นะครับเนี่ย top เซิร์ฟก็อย่างที่เห็นนะว่าบางคนก็เป็นในส่วนของรองเท้านะครับรองเท้ากัน CC บางคนเนี่ยเขาก็เลือกเป็นในส่วนของรองเท้าเจาะเวทแบบที่ผมบอกนะในการ Boomstick เนี่ยคล้ายๆกันนะครับเร่ง damage เร่ง damage เนี่ย บางคนเอาเป็นในส่วนของรองเท้าคล้ายๆกันนะครับก็เนี่ยเลือกได้เลยนะครับแล้วแต่ว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบดอกแรกเนี่ยบึ้มๆแรงๆเลยหรือเปล่านะครับในส่วน Boomstick หรือว่าเราอยากจะแบบกวนตีนเป็นแนวแบบตัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับเป็นแนวแบบตัดเลือดแล้วกดแข็งยืนสู้ใน fight อะไรประมาณนี้ก็ลองเลือกดูนะครับมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะแล้วแต่สถานการณ์เกมนะแล้วก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนด้วยนะครับ โอ้ <coughs> ไอชิบหาย <coughs> ไอไม่เลิกไอไม่หยุดไม่หย่อนนะครับประมาณนี้ในส่วนของไอเทมต่อมาในส่วนของพลังแฝงนะครับในส่วนพลังแฝงเนี่ยผมใช้ไปในเซตนี้นะครับในการเอา Act of Sacrifice ในการเร่ง damage Holy Verdict ในการเร่ง damage เจาะเกราะเวทนะครับHoly Thunder ในการเร่ง damage แบบบึ้มแรกแรงๆไปเลยสกิล1โดนหรือว่า ulti โดนเนี่ยก็จะแรงมากๆแรงสุดๆไปเลยนะครับในส่วนของเซตนี้ก็ very good เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างล่างก็เป็น Raging Inferno ในการเอามาเร่ง damage นะครับแล้วก็ Arctic Orb นะครับ Arctic Orb ในการเอามา เอ้ยมันชื่อ Mark of Frost อันนี้ Mark of Frost ในการเอามากดแข็งนะครับเราจะได้ไม่ได้ตายง่ายสักเท่าไหร่ในช่วงหลังจาก 5 นาทีนะครับหรือว่าใครที่คิดว่าเฮ้ยเราแบบอยากเร่ง damage ล้วนๆไปเลยก็เป็นเซตนี้เลยก็ได้นะครับ Raging Inferno แล้วก็ Deadly Claw ในการเร่ง damage แบบแรงๆเบิ่มๆคือลือก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่แหละนะครับว่าเราเนี่ยจะเซตเป็นแบบไหนนะครับลองเลือกสายที่ใช่สายที่ชอบดูเนาะ ก็เนี่ย Top Serve นะครับก็ลองเลือกดูนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเกมนี้เนี่ยผมเล่นเป็นอะไรนะครับแต่ถ้าไม่ Raging Inferno Deadly Claw ก็เป็น Raging Inferno Mark of Frost นะครับก็อยู่ที่เกมจำไม่ได้จริงว่าเอาอะไรมาบ้างนะครับลองไปดูในเกมแล้วกันเนาะ <coughs> โอเคในส่วนของไอเทมพลังแฝงไปแล้วในส่วนของ rune สุดท้ายก็จะเป็น Desolate 10 เม็ดนะครับ Spirit 10 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ดเอ้ยไม่ใช่ Dragon Claw Strength 10 เม็ดนะครับก็ Desolate Spirit Strength นะครับเอามาเร่งนะครับ Desolate เอามาเร่งเจาะเกราะนะครับเพิ่มพลังเวทสปิริตเอามาวิ่งเร็วตีเร็วนะครับคือเราไม่เอา Assassinate เพราะว่า ตีเร็วกับตีแรงเป็นกายภาพเนี่ยผมเอาตีเร็ววิ่งเร็วดีกว่านะครับ <laughs> เอาตีเร็ววิ่งเร็วดีกว่าแล้วก็สุดท้าย Strength ในการเอามาเจาะเกราะเวทนะครับมันก็จะเป็นแนวเจาะเกราะเวทวิ่งเร็วมี damage แล้วก็ตีเร็วนิดหนึ่งนะครับสุดท้ายก็สกิล Challenger Skill นะครับจะเอามาเป็นในส่วนของ Flicker ก็ได้นะครับว่า flick โยก flick โยกหรือจะเอามาเป็นในส่วนของ Sprint ก็ได้หรือบางคนเนี่ยเอามาเป็นในส่วนของ Roll หรือว่าหัวร้อนนะครับก็อันนี้ลืมอธิบายไปเลยแต่พูดคร่าวๆว่าเปิด ulti ปุ๊บค่อยกดหัวร้อน damage ของ ulti ที่ลงไปปื้มเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นไม่จำเป็นต้องกดหัวร้อนก่อนค่อยกด ulti นะคือกด ulti ไปปุ๊บเนี่ยมีตาอยู่บนฟ้าเนี่ยบึ้ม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 เนี่ยแล้วก็เราค่อยกดหัวร้อนจังหวะ damage พึ่งลงเนี่ยตู้มเนี่ยมันก็จะแรงนะครับอธิบายอันนี้เข้าใจปะคือแบบเปิด ulti ไปปุ๊บแล้วค่อยกดหัวร้อน damage มันก็จะแรงขึ้นเพราะหัวร้อนเนี่ยมันจะเพิ่มเห็นปะเพิ่มต้านสถานะนะครับเพิ่มอัตราฟื้นฟูการเสียหายแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่ม damage 10% ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ย ข้อมูลง่ายๆก็คือสมมุติเรา ulti ไปเราคิดว่าศัตรูจะตายแน่ๆถ้าติดหัวร้อนเนี่ยก็ ulti ไปเสร็จปุ๊บค่อยกดหัวร้อนพอกดหัวร้อนจังหวะที่ ulti มันบึ้ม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 บนหัวเนี่ยแล้วลงปื้มเนี่ยมันจะแรงนะครับไม่จำเป็นต้องแบบกดหัวร้อนแล้วแบบกด ulti ไปก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มให้ละกันนะครับขี้เกียจไปเพิ่มข้างหน้าแล้วนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงของอิกกี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม ไปเช็คพุ่มแป๊บนะไปเช็ค buff แป๊บ
It takes a certain character.
มันจะวิ่งขึ้นมาเลยไม่ได้วิ่งขึ้นมาเลย เลนบนไอริเจอแพนด้า มึงแอคเชียอะไรไอ้สัส แอคเชียอะไรก่อนแพนด้าคิดว่ารอดเหรอเมื่อกี้ รอ
Me because I'm powerful to begin with.
โอเค อุ้ยจู ตีนมามันโมโหอะไรผมเนี่ย โกรธอะไรกูเนี่ย ตุ้งตุ้ง ตีปกติแม่ง โอเค เล่นกลางผมไปเคลียร์ไม่ทันแล้วผมเคลียร์ล่างกับเพื่อนเลยนะ ตุบตุบ โอเค รอเล่นนะ
รอก่อนกำลังไป skill ultimate ยัง skill ultimate
ไม่มีคนมาเลยนะ
ยังไม่พร้อม โจมตี
บึ้ม เชี่ยเอ้ยมีเพื่อนมาช่วย
An enemy has been defeated.
ป่ามันเป็นใครนะอ๋อบัตเตอร์ ไก่
Anyone not recognizing
บัตเตอร์เนย
is a hopeless fool.
ที่จะตายเอาผมเนี่ย กลับไปฟาร์มก่อน ตัวเราจริงๆเล่นสาย burst damage ล้วนมันเล่นได้นะเว้ยแม่งแรงด้วย แต่ผมไม่ได้เล่นนะเกมนี้ ไม่ได้เล่นเพราะว่าแม่ง เจอพวกดูดเลือดเยอะเลย
The cat favors me because I'm powerful to begin with. Here I come.
กดซะหน่อยตูม ให้เพื่อนไปเคลียร์กลางนะ เน้นตอดฮะตัวเราจริงตอดแรงนะเล่นสายตอดนี่ผมโคตรชอบเลยแต่แม่งไม่ได้เล่น เชี่ยท้อว่ะ ตุ๊บระเบิดแมว ตุ๊บ เล่นเมดไม่ต้องยืนติดเลนก็ได้นะให้เพื่อนเคลียร์ก็ได้นะตายแล้ว Sending the ballista โอ้เปรี้ยวซ่าเวอร์ โอ้ตามไม่ทันละ ตามไม่ทันละ เลนกลางเราไม่ต้องไปเคลียร์ก็ได้นะมี Dark Slayer แล้ว ตัวละครไม่ใช้ mana นะใช้ Energy แทนฮะ รอเลย เนโกสโปก ตุบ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  damage แม่งไม่แรงเลยวะ damage ไม่สาแก่ใจอีช้อยเลย อู้สวยฮะ โอเค You have defeated the enemy โอเค เนโกสปูก เนโปสเปก โอเค แหมเห็นอีกแล้ว รำคาญจริงไม่อยากเห็นเลย หน้าฮีโร่เลยทำไมต้องเห็นด้วยวะ เด้งฮะ เด้งฮะโอเคเน้นเป็นตัวกวนตีนนะ เป็นตัว burst damage นะฮะ ไปละเจอกัน ปุ๊บ <coughs> มันเด้งรูปฮีโร่มา UI เลือกโจมตีเอ้ยเดี๋ยวถอยกัน ถอยกัน UI โจมตีฮีโร่ขอบคุณครับ
I'm flawless.
ตูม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 
Hopeless.
สู้ชีวิตเหรอมึงสู้ชีวิตเหรอ <laughs> มึงสู้ชีวิตเหรอโอเคตัดเลือดมาแล้ว ต่อไปผมจะได้ออกของ damage สักทีนะรำคาญตัวเองมานานแล้วเนี่ย damage แม่งเบาเหลือเกิน
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไล่ยิงฮะไล่ยิงฮะ ไล่ยิงฮะตัวนี้มันเก่งกับพวกแบบ กับพวก assassin เหมือนกันนะ assassin กระโดดเข้ามาล้วงโดนมันผลักออกเนี่ยนะครับแทบไม่ได้เล่นเลยนะ เจ๊ออกอะไรดีวะเนี่ย จริงๆจะออกเป็นเจาะ Staff of Null ก็ได้นะแต่ผมออกเป็นเจาะเล็กดีกว่า
Here I come.
เจาะเล็กเร่ง damage นะ
Favors me because I'm powerful to begin with.
ผลักไปฮะแล้วก็เคลียร์ฮะ ผลักแล้วเคลียร์นะเลยดิกกี้
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
Don't
ทุง
gibberish.
อย่าเข้าไปฮะ วิ่งเพลินตายด้วยบอกก่อนอีกขีเนี่ย อีครี
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตึงตึงตึงผลักไปฮะระเบิดฮะ
กำลังเสริม
เนี่ยเห็นไหมเคลียร์ creep skill 2นอกจากผลักกระเด็นแล้วมันยังมีระเบิดด้วยนะหลังจากผลัก อีครียังไม่พร้อม โจมตีด้วย
รอก่อนกำลังไป
แม่งเอ้ย skill มัน ไม่นับ stack skill 1ก็ต่อเมื่อมันต้องเป็นฮีโร่อะไอ้ skill 2เนี่ยเอ้ยเป็นเชี่ยอะไรเปรี้ยวอะ เอ้าแล้วไม่หลุดอะ ไม่หลุดมือวะน่ะงง skill หลุดมือเฉย วิ่งจ่าย skill เล่นแล้วในเกมเนี้ย ปุ้ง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 โอเค อัดไปเรื่อยฮะ skill 2ติดหัวฮีโร่แล้วยัดได้เลยนะ ครับ เปรี้ยวเชี่ยอะไรล่ะเพื่อน เปรี้ยวอะไรเพื่อนเปรี้ยวอะไรเปรี้ยวอะไรเปรี้ยวอะไรเพื่อนเปรี้ยวอะไรเพื่อนเปรี้ยวอะไรเพื่อน ยัดไปฮะ มีคนอยู่ครับ แม่ง <laughs> มีคนยืนหน้าหมีอยู่ในพุ่มผมไม่ได้เข้าไปนะ จะปาระเบิดแมวไปอยู่เหมือนกันนะ ตึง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  ตูก้าเป็นเชี่ยอะไรเปรี้ยวแล้วลูก อิกกี้ลด cooldown เยอะก็ดีนะ
ผมรอเอรันจูตั้งแต่เมื่อวานครับ
ถึง ขอบคุณ 15 ดาวครับ <coughs> เอรันจูแต่เมื่อวานผมเล่นไปแล้วนะเอรันดอร์วันหนึ่งผมเล่นแค่เกม2เกมเท่านั้นแหละเอรันดอร์ผมไม่ได้เล่นเยอะนะ <laughs> ตัวมันกระโปกลูกรักฮะ ที่มันดูเปรี้ยวซ่าจัง เนโกสโปก เนโกสโปกคืออย่าเชื่ออย่า ไม่เล่น ผมกูดฮะ เด้ง damage ซะหน่อย ดูเกมนำขนาดนี้ไม่ออกของ damage ก็ดูรู้สึกผิดนะ ผมว่าออกตัดเลือดให้ทีมก็จริงแต่ใจผมไม่ได้อยากตัดเลือดเลยนะ รู้สึกว่าแม่งไร้สาระ
Destroyed. Dominating. Your gibberish.
แต่ว่าทีมมันก็อ่อนลงเพราะโดนเราตัดเลือดดีแหละครับ บัตเด้งเลือดไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะอ่อนๆหน่อยนะ เน้นโซนนะ <laughs> เล่น mage อย่าหวังรวยสุดนะถ้ามึงอยากรวยสุดมึงอย่าเล่น mage ครับ ชอบเจอพวก mage แบบ
Flock to anyone.
พวก mage พึมพำแบบมึงแย่ง creep กูบวกกูจน
Character.
จริงๆมันเป็นตัวไปบวกอยู่แล้วนะ mage อะ แม่งไม่ใช่ตัวแบบกูจะรวยกูจะรวยอะ <coughs> อยากรวยเล่นตำแหน่งอื่นครับอย่าเล่นอย่าหาเล่น mage เลย mage มันโรมมิ่งอะ
An enemy has been defeated. Legendary.
ตอนศักดิ์สิทธิ์ พากูไปไหนอีกเพื่อน
Kill.
โอ้ยเอาเรื่องฮะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ ละ โอ้ยเจ็บ
Bloodbath.
บรัดแบด อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะไอเชี่ยบัตเตอร์ฟวยเนี่ย รอดปะเนี่ย ช่วยไม่ได้แล้ว เกินต้านแล้วเชี่ย เกินต้านแล้วเมื่อกี้ สวยฮะ
Team has destroyed a tower.
วิ่งแล้ว วิ่งแล้วแต่แตกกลับบ้านก่อนแล้วฮะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
กิวไม่โดนเห็นแล้วถ้า skill โดนน่าจะได้ค่าอยู่นะ ผมเก็บ skill ไว้ซัดหน้ามันนะ ไปดิ อยากใส่เข้าไปดิ โอเค ตัวมันกวนตีนดีนะทุกคนนะ แต่ skin มันสวยก็เล่นๆไม่มีเชี่ยอะไรหรอก <coughs> อิกกี้ป่าเล่นไม่ได้หรอก เฮ้ยไข่แตกผมเพิ่งเห็นทีมเราไม่ตายเลยล่ะ อิกกี้ป่าเล่นไม่ได้ครับ skill 2ไม่ได้มีผลกับ creep ครับ
Lecture me with your gibberish.
เพราะงั้นเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราจะฟาร์มได้แค่5ก้อนเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ย6อ่ะ6ลูกที่6เด้งมา <laughs> เนี่ย6ก้อน แค่นั้นครับแล้วก็จะไม่มีส้นตีนเลยเกิดขึ้นเลยหลังจากนั้น กว่าจะฟาร์มเสร็จไอ้เชี่ยทุเรศพอๆอาญาฟาร์มป่าครับ โคตรน่าสมเพช
Due to luck?
<laughs> โคตรน่าสมเพชอิกกี้ฟาร์มป่า
All of it.
อุ้ยแตก ไม่ได้เล่นบัตเตอร์ไฟขวานจริงปะเนี่ยขวานปลอมปะเนี่ยเชี่ย
An enemy has been defeated.
โดนไหม
Dominating.
เกมนี้ทีมเขานิ่มมากเลยนะ
Kitten could have done this.
เปาะเปาะเลาะเปาะเปาะ คิวเลน 10-0 ไอเจดเฉิดฉายเว้ยเกมนี้ ไอจ่ายเฉิดเฉด แปะแปะแปะถ้าเราปา skill โดนตรงวงตรงกลางมันจะแรงขึ้นนะโดนขอบขอบวงแม่งไม่ค่อยแรงนะ
Dark Slayer เกิดแล้ว
โอ้ 1,800เบาจัง
It takes a certain character.
เบาจังเลย ทำไมเบาขนาดนี้ครับพี่ เพราะผมไม่ได้ใส่พวกเจาะเหรอ <laughs> ป่า skill ไปเรื่อยเลย มีคนโดดมาโดนบึ้มไปหนึ่งทีฮะ อุ้ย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 เก่งแค่ไหนก็ลำบากฮะ อุ้ยมันจะมาว่ะ เดี๋ยวไปดันบน3ทางก็ได้นะ ไม่ต้องรีบฮะไอเละเราตายฮะ ไอโนอิคาเละ โอเค ออก Staff of Null อีกอันนะเผื่อแม่งกันเวทกันมา สอนศักดิ์สิทธิ์ ตุ่ม อิกกี้ฮะ เป็นตัว damage AOE ฮะ คอยจ่าย skill ให้ผองเพื่อน แค่นี้แหละ คอยจ่าย skill ให้ผองเพื่อนนะ เฮ้ยเป็นเชื่ออะไรเนี่ย ดมกาวมาเพื่อน ไปแล้ว Legendary จบฮะ Double kill GG ฮะ 8-0-12 ชื่อเกมนี้แบบง่ายสุดเลยมั้งเนี่ยตั้งแต่เล่นมาของรีแลงเนี่ย GG ฮะ เกมนำทำอะไรก็ดูดีไปหมดฝั่งตรงข้ามโยนเกมอะครับไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะมาอยากเล่นมันเข้ามา วาง4ที่ครับผม ตึ๊ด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 รีวิว skin น้องแมว ก็เล่นง่ายดีนะอิกกี้แต่ผมอยากลองเล่นสาย damage ล้วนอ่ะอันนี้มันเป็นแบบสายน่ารักกระมุกกระมิกระจุงกระจิงอ่ะ <coughs> อีกเกมเป็น damage ล้วนได้ปะ damage